หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะนักแสดงจากซีรีส์คุณวานร้านชำค่ะ
เออ เก่งมากเลยค่ะ
เหมือน
เก่งมากเลย
<laughs>
พร้อมกันมาก
ค่ะหัวหน้าห้อง
เหมือนสวัสดีคุณครูเลย
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างอุ้ยตอนสุดท้ายแล้วว่า
จริง
เริ่มต้องร้องไห้แล้วนะ เศร้าแล้วเนี่ย
เลย
เป็นยังไงบ้างพอมาเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
รู้สึก รู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมาก เหมือนเพิ่งมา First อี พี ด้วยกันเลย
เออ
ใช่ค่ะ ก็ ทั้ง ดีใจ ที่แบบเรื่องเราเดินทางมาถึงแบบ อี พี สุดท้ายแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่แบบ เออแฟนๆ จะได้เห็นบทสรุป ของทุกๆคู่ค่ะ
อืม
ใช่ แต่ก็แอบเศร้านิดนึง ใช่ที่เราต้องแบบ bye bye ตัวละครที่เราอยู่กับเขามาประมาณสามเดือนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มิวแล้วครับ
ค่ะก็เสริมจากน้องเลิฟละกันก็ ไม่อะอาจจะไม่ได้มีแค่แบบจบเป็นคู่ๆอาจจะมีการปลดล็อก ไม่ว่าจะเป็นเนยหรือว่าเป็นม่านมุกหรืออะไรก็ตามความสัมพันธ์ อาจจะได้เปิดแล้วว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็อาจจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ หรืออาจจะเป็นอะไรที่หลายๆ คนรอคอยอยู่ค่ะ
อืมเซอร์ไพรส์ไหมจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
เซอร์ไพรส์เลย
เยอะแยะวันเนี้ย
ยังไงยังไงนะจูนยังไงนะ
เอางี้
อ่ะ
อ่าพูดกันพูดกัน
ปิดร้านเหมือนเปิดร้านใหม่
อืม
อันนี้
ได้แฟนใหม่เหรอ
นี่คือ spoil เหรอ
เออ
ได้แฟนใหม่
อ้าว
คือจะแฟนใหม่เลย แล้วแบบไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยแม่เลยเลย
ฮะมีลูกเหรอ
ไอ้สมไง
อันนี้เรื่องเดียวกันป้าขอโทษนะเราเราเรื่องเดียวกันเนาะ
อาจูนเหรอครับ
ก็
เศร้าไหม
เศร้าไหมจะจะเศร้าอีกเหรอ
ไม่ตอนสุดท้าย
อ๋อ
อันเนี้ยเศร้าแล้วตอนเนี้ย
เราอะเราไม่เศร้าหรอกเพราะเรารู้สึกว่า
เออ
เรารู้สึกว่าเราอยากเห็น react ของคนดูเวลาที่เวลาที่มันจบสิบ อี พี แบบของจริงแล้ว
อืม
ทุกทุกทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกแรงกายแรงใจที่เราทุ่มเทไปทั้งหมดทั้งทีมงานแสดงอะเราอยากเห็นว่า คนดูเขาจะแบบมีความเห็นว่ายังไงแล้ว เรามันเขาเรียกว่าอะไรอะพอมันสิบ อี พี ปุ๊บอะเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำอะมัน success ไปขนาดไหนแบบ พอมันจบจริงๆแล้วคนจะพูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้ต่อไปอีกเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ก็คาดหวังอยากให้เป็นเรื่องที่แบบดี ดีในใจของทุกคนไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
เนี่ยค่ะ
ของหนูก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็น Final อี พี ครั้งแรกของหนูเลย ก็ตื่นเต้นมากๆ ดีใจที่จะได้มาดูพร้อมๆกับทุกคน เพราะหนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมีการเดินทางของตัวละครที่เยอะมากๆ แบบทุกตัวมีปมของตัวเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ ก็ ตั้งตาดูตั้งตารอดูพร้อมทุกคนค่ะ
จริงๆเหรอครับ ดูแล้วคะ ค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะถึงแม้ว่าจะแค่มาเป็นรับเชิญเล็กๆน้อยๆแต่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ที่ดีใจที่สุดเลยเพราะว่า เรื่องนี้ทำให้เรามีคนรู้จักเยอะขึ้น แล้วก็มีแฟนคลับมากขึ้นค่ะ ก็ดีใจมากๆขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่แฟนๆว่ายังไงบ้างคะการที่พี่พี่มารับเชิญเรื่องนี้
แฟน แฟน feedback ว่าไงบ้างคะ
เขาบอกว่า ม่านมุกทำไมใจร้ายจังอะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ไม่เราบอกไปเลยว่าตัวจริงเรายังไง
จริงเราน่ารักเป็นคนดี
อันนี้ขอ confirm คือนักแสดงทุกคน confirm ไหม
ไม่ร้ายใช่ไหม
ใช่พี่จริงตัวจริงไม่ใช่เลย ไม่ใช่แบบนั้นเลย
เขาต้องเขาต้องทำอย่างนี้ฮะ
เออแต่ฮะ
เมื่อกี้เกือบแล้วนะหันไปมอง
เกือบพลาดแล้ว
บอกว่าพี่เขาบอกว่าต้องพูดดังหน่อยให้
อ๋อโอเค
ไม่ได้ดุนะไม่ได้ดุพี่จริงพี่พลอยอะคะ
ค่ะก็จริงๆพลอยต้องขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันที่แบบว่าเออทำให้มีคนคนพบเราได้เยอะมากขนาดนี้แฟนคลับเพิ่มขึ้น คนรู้จักเราเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบบรักทุกๆคนมากๆเลยอะไรเงี้ยอย่างสองคู่นี้เขาก็น่ารักของเขาจะในกองหรือนอกจอค่ะ
อันนี้
อันนี้แอบเป็นสาววายปะเนี่ย
สาววายเลยแหละ
ยังไงอะยังไงเนี่ยยังไงอะ
ก็แบบ
เออ เลย
เลยเลย
เออ
อ่ะงั้นให้รีวิวเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
เออให้รีวิวหน่อยว่า ตั้งแต่แบบเรื่องนี้มาสิ่งที่เราได้รับกลับมาจากแฟนๆคืออะไรบ้างเริ่มที่ใครก่อน
อ่ะเลิฟก็ได้อ่ะ
เราจ้องหน้ากันขนาดนี้
เออเลิฟก็ได้พี่โอเคก็จริงๆ แฟนคลับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ day one แฟนคลับ พวกเราทุกคนน่ารักเสมอมาเลยจริงๆ support ตั้งแต่เปิดกล้องยันปิดกล้องยัน Final EP คือเขา support แบบน่ารักมากๆ คือไม่ว่าเราจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆ หรือว่าจากในซีรีส์อะไรเงี้ยประเด็นเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบบางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกต เขาก็หยิบมาเล่าต่อ แล้วแบบการ retweet หรือการแชร์มันทำให้คนอื่นเข้ามามุงดูซีรีส์ของเรามากขึ้นทำให้มันเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น นอกด้อมมากขึ้น ก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ ที่ support แล้วก็เออแชร์ให้อะค่ะ ก็ดีใจที่แบบชื่นชอบในสิ่งที่เราทุกคนทุ่มเทแบบจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
คำถามว่าอะไรนะคะ
ให้รีวิวหน่อย
ให้รีวิวขอบคุณ
ตอนสุดท้ายแล้วว่าแบบว่า
แฟนๆ
feedback จากแฟนๆที่กลับมาหาเราจากเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
หนูว่าชัดนะ ชัดกับทุกคน ไม่ใช่แค่แบบ ไม่ใช่แค่ที่ยืนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าในทุกตัวละครเขาทำให้แบบมันมีความหมายอะไม่ว่าจะแบบพี่กุ้งหรือว่า
อืม เจส้ม
เจส้มหรือใครก็ตามถูกเอามาเล่าถูกมาเป็นมีมหมดเลยอย่างเงี้ยหนูว่าหนูว่าดีนะ แล้วเหมือนที่น้องบอกว่าเออเขาแบบคอย support ตั้งแต่เปิดกล้องยันปิดกล้องอ่ะเรื่องอาหารละชัดเจนที่สุดเลย <laughs> เรื่องอาหารเรื่องการ support แบบมาเจอ Final Final อี พี First อี พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณแฟนๆ มากๆนะคะ ที่ต้อนรับพวกเราแบบอบอุ่นเสมอมาค่ะ
เทรนก็แรงทุก อี พี
ใช
ใช่
เทรนเทรน
เทรน
อันนี้อีกคนหนึ่งละ
ฮะ
แต่คนนี้หึงคนนะฮะ
อืมอ่ะพี่จูนนะครับ
ใช่ ค่ะก็เอ่ออย่างของจูนอย่างเงี้ยเป็นจูนมิวนิกเป็นคู่ใหม่เนาะแล้วก็คือฐานแฟนคลับเหมือนจะเริ่มจากแบบศูนย์เลยอ่ะเหมือนเริ่มใหม่เลยก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับจูนแฟนคลับน้องที่แบบว่าช่วยกันแชร์แบบ
อืม
moment น่ารักน่ารักของต้นน้ำชมพูทำให้ต้นน้ำชมพูเป็นที่รู้จักมากขึ้นในแบบว่าในในคนที่แบบอาจจะไม่เคยรู้จักเราหรือคนไม่เคยมาติ่งเราหรือคนที่แบบ เฮ้ยแบบติดตามน้องหรือจูนมานานมากแล้วแล้วห่างหายไปก็กลับมาแบบดูเพราะเรื่องนี้อะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเหมือนแบบ เหมือน เหมือนเรารู้กันว่าเออที่ผ่านมาเราแบบผ่านอะไรกันมาบ้างเราเดินมาไกลมากขึ้นกว่าแบบจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มมาเยอะแล้วก็หวังว่าจะเดินต่อกันไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยครับโดนแซวเยอะไหมพอมาคู่กับพี่จูน
ก็ หนูรู้สึกว่าดีใจที่แฟนคลับเห็น moment เล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์ในตัวของต้นน้ำชมพูเอง คือจริงๆซีรีส์เรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ feel good แต่ว่าทุกครั้งที่มันมีการได้รับชมเนี่ยเขาก็จะพูดถึงประเด็นต่างๆ ที่เราตั้งใจอยากจะสื่อออกไปด้วย ก็ดีใจที่เขาได้เห็นประเด็นในส่วนนั้นด้วยค่ะ
อืมพี่จริงอะคะแฟนๆแซวพี่จริงในโซเชียลไว้ยังไงบ้าง แฟนๆแซวแฟนแซวเออ
แฟนแซวว่าไง
บอกว่านอกจากว่า เอ้ยร้าย มากเลยหรืออะไรเงี้ยมีไหมเพราะเมื่อกี้บอกว่าแบบ feedback จากแฟนๆมาดีมาก
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วโดนแซวเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องฮะเนี่ยแหละค่ะ ค่ะก็จริงๆก็ดีใจเพราะเหมือนเราเราถูกค้นพบมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็แบบจริงๆขอบคุณมากเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับน้องพี่พลอยมิวเลิฟหรือว่าจูนมิวนิกก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เขาก็เอ็นดูเราด้วยค่ะ
เขาต้อนรับพี่จริงอย่างดีไหมเขาต้อนรับดีไหมคะแฟนๆเขาต้อนรับดีไหม
เปลี่ยนจากฮะเป็นคะ
อ๋อเพราะว่าถูกทักใช่ป่ะถูกทักใช่ป่ะ
ต้อนรับดี ก็เลยไม่อยากฮะแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นคะแทนค่ะ
เขาต้อนรับดีไหมคะ
ต้อนรับดีค่ะทุกคนแฟนคลับน่ารักมากเลยค่ะ
อืมพี่พลอยอะครับ
ค่ะ
นอกจากที่เราจะไปฮอปเขาตลอดเวลาเนี่ยยังไงอะ
ก็เอ่อพลอยก็มีไปอ่านเจอมาบ้างว่าแบบอยากจะให้คุณทนายรับปรึกษาหัวใจ
เออ
อะไรอย่างนี้ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ก็ยังเปิดรับนะคะ
ว้าว
เดี๋ยว
ขายของ
เราไอ้นี่เหรอเราเปิดแผงตรง
เออ
เดี๋ยวคือทุกคนเขาพูดถึงแฟนคลับกันแต่คน
นี้เลยเหรอ
อันนี้เปิด
นี้
นี่ไงเขาเปิดไงเขาเปิด
เลย
ไม่อ๋อโอเคเอาใหม่ก็อยากจะ
เลย
เอาใหม่ใหม่ก็อยากจะบอกขอบคุณนะคะที่แบบทุกคนเลยที่คอย support แบบว่า คอยเห็นเสมอเลยอะเวลาซีรีส์ on แล้วก็ได้เข้าไปดูใน X อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกแรง support จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม มันต้องถามมันเนาะว่าเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แค่ซีรีส์วัยรุ่นธรรมดา ซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรกับเราบ้าง
อืมแบบว่าเอ่อเรื่องของในชุมชนค่อนข้างจะเด่น เออเราได้เห็นวิถีชีวิตของแบบคนในชุมชนจริงๆแบบการใช้ชีวิตของเขาจริงๆหรือว่า mindset ของเขาจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันมี แทรกวัฒนธรรมไทยเข้าไปด้วยหรือว่าความใจดีของคนไทยที่แบบทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคนไทยใจดีเลยก็รู้สึกว่าเออเรื่องนี้เราก็แบบชูอะไรหลายๆอย่างที่แบบมีความเป็นไทยค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ร้านชำในประในเมืองไทยก็หายาก
หายากแต่ว่าก็ยังมีอยู่ ซึ่งรู้สึกว่าร้านชำน่ารักหมดเลยใช่เท่าที่แบบเคยไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องครอบครัว
ใช่ อ่ะเรื่องครอบครัวต้องคู่นี้แล้วแหละ
ก็เรื่องครอบครัวเหมือน ทางคู่เราก็จะจับประเด็นครอบครัวเยอะนะคะ เพราะว่าเหมือนมัน เขาเรียกว่าตอนนี้สังคมเหมือนเปิดกว้างกับ เพศทางเลือกเยอะขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวสิที่เขาที่เขาจะแบบว่าปุ๊บแล้วสวิตช์แบบโอเคยอมรับได้เลยอะไรเงี้ยมันจะต้องใช้เวลา มันจะต้องใช้ความกล้าความเผชิญความเข้าใจใด ๆ ต่าง ๆอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้แบบว่าครอบครัวที่เผชิญกับสิ่งนั้นอยู่อย่างเงี้ยสู้ๆใช่
ของหนูก็รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสในการถ่ายทอดความรักที่ไม่ใช่แค่ชายหญิง แล้วมันก็เลยทำให้หนูเข้าใจในความรักรูปแบบนี้มากขึ้นว่ามันมีความสวยงามมากๆ แล้วก็รวมถึงประเด็นครอบครัวที่พูดถึงไปด้วย คือในซีนที่เราได้มีโอกาสคุยกับแม่แบบเปิดใจเรื่องเนี้ยเป็นซีนที่หลายคนพูดถึงเยอะมากๆเลยแล้วเราก็ได้ไปไล่อ่านคอมเมนต์ของทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยดีใจจังเลยที่เราได้มีโอกาสเป็น กระบอกเสียงผู้แทนหลาย ๆ คน ซึ่งในบางทีเราอาจจะพูดในส่วนของมุมลูก แล้วคุณแม่หนูก็คือพี่ชมพู่เนี่ยก็ได้พูดในส่วนของการที่เป็นคุณแม่ด้วย ก็เลยรู้สึกดีใจมากที่ได้ถ่ายทอดตรงนั้นออกไปค่ะ
อ่ะ อี พี สุดท้ายแล้ว จะฮอปแค่ไหน ยังไง
ก็จะได้เห็นอะไรบางอย่าง
อะไรอะอะไร
ที่ <laughs> ก็มันยังพูดไม่ได้ไง
อ๋อ
อะไรบางอย่าง
งั้นทำท่า ลองทำท่าดู
ที่มันแบบ รู้เลยถ้าทำท่า
เล่นกับคุณสม
อืมไม่ใช่
ไม่มีท่านี้จริง มีท่านี้จริง
อ๋อใช่มีท่านี้จริง
พี่ต้องไปหาคลินิกจัดฟัน เอาแค่ว่าแบบว่าเลเวลความ
เลเวล
ที่จะเออ
มันมันเป็นสิ่งที่คนใน community นี้คาดหวังให้มี แล้วมิวเลิฟยังไม่เคยแสดงสิ่งนี้ อะไรแบบนี้ ร้านจัดฟันใกล้ฉัน
เนี่ยเดี๋ยวพี่เตรียมเลย เตรียมนัดคุณหมอ
อุ๊ย ถามถามมิวเลิฟอาจจะไม่นี่ ข้างๆยังไงคะพี่พลอย พี่แบบ พี่คาดหวังแบบสุดๆเลยเนี่ย
ต้องบอกกับว่า
เอาพี่พลอยมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมอยากให้เห็นชัด
ต้องบอกก่อนว่าซีนนี้เขาไม่เห็น
เราลองทำท่าสิว่าแบบเออแบบ อี พี นี้แฟนๆจะแบบ
คนแรก อืมคนแรกที่จัดฟันคือ
โอ๊ย
พี่พลอยแล้วแหละอันเนี้ย
ไม่ไหวเหรอ
ก็ ก็ไม่มีอะไรก็แค่แบบ อย่างเงี้ย
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
จะเอาร้านจัดฟันไหมล่ะ
เออ เปิดเลยปะล่ะ
เราจะเปิด
เปิดเลย เออ
เราจะเปิดตรงนี้เลยเหรอ
เปิดแข่งกันละ
เปิดแข่งกันเหรออะยังไงคะแล้วฝั่งนี้อะคะ คุณจูนคุณมิวนิคอะคะ
อ่าบอกกันไปสิ
ก็ทุกคนก็จะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นอยู่แล้ว แน่นอนเพราะเป็นครั้งแรก
อันนี้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นแบบไม่เคยเห็นจริง ๆ เป็น เป็น
พูดยากจังเลยอะพี่
เข้าใจหรือยังคำที่แบบว่า
พูดยากเหรอทำท่าให้ดูก็ได้ เอาแค่สิบเปอร์เซ็นต์จากที่ต้อง มี
เอางี้มันมี object เป็นเตียงอะพี่
เออ
ไปผ่านผ่าน
เอาแล้ว เพราะเรา spoil มาแล้วว่า เจอเตียงแน่นอน
เออ นี่คือเหตุผลที่ทำไมทุกคนจะต้องดูพร้อมกันดูสดในวันนี้ เออ
ใครจะเขินก่อน ใครจะเขินก่อน
ทำไมมอง
นี่หลบกันค่ะอ่ะก็คือให้แฟนๆรอดูเลย
ครับ
อ่ะโอเค สุดท้ายฝากหน่อยครับ
ครับก็ฝาก Final อี พี ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนถ้าเกิดดูจบแล้วนะคะ กลับไปย้อนดูได้ใน Netflix นะคะ ค่ะ
ค่ะ ก็
อ๋อ ขอบคุณแฟนคลับ อ๋อนึกว่า โอเคอะไรนะคะ
แฟนๆต่างชาติเยอะมาก
อ๋ออ่ะมิวนิก
ค่ะก็ first of all, thank you so much for love and support from Interfans ค่ะ ก็ today is the last day of our Real Store X O X O. We are so glad that you guys here to celebrate our closing ceremony together. So please look forward for all of us ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บ insert ก่อนนะลูก
insert แล้วพี่พี่